เป็นเสื้อผ้าแบบไหนไหนดิขายของดิไหนแบบไลฟ์สดแบบแม่ค้าดิไลฟ์ขายของแบบไหน
นี่ มีตั้งแต่แบบว่านี่ แค่แปดสิบบาท อันนี้คือ
อันนี้คือเสื้อเสื้อของของชิงเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีเสื้อกล้ามใช่ไหมมีกางเกงอันนี้คือกางเกงแล้วก็จะมีพวกแบบ เนี่ยกางเกงแบบนี้
อันนี้เป็นของที่เป็นเป็นเป็นของยูสแล้วหรือว่าเป็นมือหนึ่ง
มีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มีทั้งมือสอง
แบบไหนพี่ใส่ได้มั่ง
ถ้าแบบนี้ก็คือ แบบนี้แบบนี้ก็คือเคยใส่แล้วถ้าแบบถ้าคนติดตามก็คือจะแบบเคยเห็นว่าใส่
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคยใส่เลย น่ารัก
แล้วแล้วพี่ใส่ได้มั้งไหม
พี่อ่านพี่อ่านจะแต่งสาวเหรอ จะดีเหรอพี่
เขาเขา เขามีเอาแบบพวกจิ้งจกตุ๊กแกไปขายป่ะพี่จะได้ไปขายบ้าง
พัก พักพักเลยพักเลยไม่ขายค่ะ ไม่ขายไม่รับค่ะ
ไปวางอยู่บูธข้างๆชิง
พักพักพักหนูย้ายบูธเลยนะหนูกลับบ้านเลยนะ
ๆ
หนู
เดี๋ยวนี้เห็นโอ้โหเต้นติ๊กตง
นะถ้ามีจบ
TikTok ใหญ่เลยนะเป็นดาว TikTok เหรอ
พี่บอสหาทำ
อ๋อเดี๋ยวนี้บอสเขาเป็นดาว TikTok อะเขาจับทุกคนเต้นหมดเลย
พี่บอสเขาจะทำคอนเทนต์หนูบอกว่าเฮ้ยพี่บอสหนูเต้นไม่ได้พี่บอสขับรถไปหาหนูที่รังสิต
อืม
เพื่อไปถ่ายคอนเทนต์ใช่เขายอมมากหนูก็เลยแบบว่าโอเคพี่หนูถ่ายให้พี่ก็ได้
เพื่อไปสอน ลงทุนนะลงทุน
เอาแมลงสาบแมลงสาบได้ค่ะทุกคนหนูไม่กลัวแมลงสาบ
ต้องเป็นจิ้งจกเท่านั้น
ไม่ได้เลยอันนั้นไม่ได้ ไม่ได้จริง อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
จิ้งจกน่า แมลงสาบน่ากลัวกับจิ้งจกอีกนะ
แมลงสาบหนูกล้าจับพี่เชื่อหนูปะ
พี่ยังไม่ชอบแมลงสาบแต่พี่ก็ปกติกับจิ้งจกนะ
คือหนูสามารถแบบไล่แมลงสาบให้ได้ถ้าสมมติมีคนกลัวแมลงสาบใช่ปะมีคนกลัวแมลงสาบหนูสามารถจับแมลงสาบออกไปจากห้องให้ได้
คือคือธรรมชาติของแมลงสาบเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาคนนะ แต่จิ้งจกมันจะหนีคนนะทำไมเราถึงกลัวจิ้งจกไม่กลัวแมลงสาบ
ไม่จริง ไม่ คุณพี่มันวิ่งเข้าหาหนูตลอดเลยมันเหมือนรู้ว่าหนูกลัว เอาดีๆป่ะที่บอกอะวิ่งแปะสมมติมันตกลงมาจากตกลงมาจากเพดานใช่ป่ะพอมันแปะลงมามันวิ่งเข้าหาหนูก่อนเลย
หมายถึงแต่จิ้งจกอะเหรอ
ใช่ แล้วคนที่ไม่กลัวมันไม่วิ่งเข้าหานะหนูงงมากคือแบบแม่หนูอะแม่หนูไม่กลัวใช่ปะ
เหรอ
ไม่วิ่งเข้าหาแม่หนูวิ่งเข้าหาหนู
คุณคุณโยคุณยูโรเข้ามาส่องนะคุณยูโร
โอ้ยพี่อยู่เข้ามาหรอ
ปกติเวลาพี่ไลฟ์สดยูโรเขาไม่ค่อยเข้ามานะแต่พอมีชิงชิงยูโรเขาเข้ามานะ
พี่อยู่พี่อยู่ พี่อยู่เขาไลฟ์สดตลอดเขาไลฟ์สดแบบ all time all
อ๋อ แล้ว เขากำลังช่วงนี้เขาขึ้นหม้อไงเขาสามีสามีชั่วคราว
ชั่วคืน
อ๋อเหรอ ดีนะแก้ทัน
เขาขึ้นหม้อเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นต้มยำเหรอ
<laughs> โอ้ต้มยำเหรอขึ้นหม้อ
เออขึ้นหม้อเขาเป็นอะไรอ่ะ
เราจะชวนเขามาคุยไหมเราต้องชวนเขายังไงคุณยูโรเนี่ยผมอยากคุยกับคุณยูโรมากเลย
ยี่กดแอดเลย
หรอ แต่คุณยูโรเขาจะว่างคุยกับพี่หรือเปล่าเพราะว่าพี่เขาอยากยูโรเขาอยากคุยกับชิงชิงนะ
พี่อยู่เข้ามาแล้ว
นี่เขาบอกว่าแมลงสาบออกเสียงไล่มันวิ่งเข้าหา ต้องถามคนในในในไอจีว่าแมลงสาบกับจิ้งจกอะไรน่ากลัวกว่ากัน
จิ้งจก
หรอ จิ้งจกพี่ว่าตัวมันนิ่มๆมันไม่เห็นน่ากลัวเลย
เฮ้ยหนูหาปากที่ไม่มีปากได้แล้ว
อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์
ได้แล้ว เวียนหัวไหม
เฮ้ยทำทำไมเวลาชิงใส่แมสแล้วหน้าเหมือนพี่พี่ครีมเลยอะ พี่ครีมพี่ใช่ใช่ชื่อชื่อพี่ครีมมาที่เมื่อก่อนอยู่ช่องเจ็ดอะ
นักข่าวอะเหรอ
ใช่ปะพี่พี่ไม่แน่ใจแต่คือเหมือนมากอะ เฮ้ยจริงๆมีแต่คนบอกจิ้งจกอะ ทำไมมีแต่คน
พี่
มีแต่คนบอก
น่ากลัวคุณพี่ นะ
จริงเหรอ
กลัว
อ๋อเขาบอกจริง เขาบอกว่าแมลงสาบตัวเหม็น
เราไม่ต้องไปดมสิคะคุณพี่
<laughs> เออไม่อาจจะเป็นกลิ่นไงกลิ่นโชยมาโดยที่เราไม่ได้ดมไง แต่ในความรู้สึกพี่พี่ว่าจิ้งจกตัวมันนิ่ม
ได้
ๆนี่ไงมีแต่มีแต่คนบอกว่าอ๋อพี่ครีมเปรมศินี
อ๋อพี่คิมเป็น
เหมือนอ่ะ
พี่คิมเขาน่ารักอ่ะ พี่เอาหนู
เราก็น่ารักแหม อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลยสัญญาณไม่ค่อยดี
จิ้งจกน่ารัก
<laughs>
กว่าหนู
วันนั้นจิ้งจกเข้าไปในรถน้องชิงชิงครับ แล้วก็โทรหาพี่บอกว่าพี่อ่านไล่ยังไงก็คือ จะพูดยังไงดีอ่ะ จะไล่ยังไงอ่ะ
ป้าสรุปสุดท้ายอ่ะหนูอ่ะเอารถอ่ะไปตากแดดแบบแดดจัดๆใช่ป่ะแล้วก็เปิดประตูแล้วก็แบบให้มันออกเองอ่ะ
สรุปจิ้งจกออกแต่ตัวอื่นเข้าแทน
อุ้ยไม่เอาไม่มีไม่มีไม่มีทุกวันนี้ก็ยังใช้รถปกติ หนูว่ามันน่าจะออกเพราะว่าหนูอ่ะ
อ๋อจิ้งจกบ้านหนูคือวิ่งหนี
เพราะว่าหนูอ่ะ เปิดประตูรถให้มันออกแล้วแล้วหนูก็แบบเอารถตากแดดมันร้อนๆหนูว่ามันต้องออก
แต่อันตรายนะแบบอยู่ๆถ้าสมมุติว่าเราขับรถอยู่แล้วอยู่ๆจิ้งจกโผล่มาอย่างเงี้ย
ตายหนูตายแน่หนู
เกิดอุบัติ
ตาย
เออเกิดอุบัติเหตุได้เลยเนี่ยเหมือนในข่าวที่ขับขับอยู่แล้วมีงูเขียวหรือหรืองูอะไรโผล่เข้ามา
คืองูเขียวมันยังโอเคไงพี่งูเขียวมันยังแบบก็เลื้อยปะ แล้วมันก็กลัวคนนะแต่จิ้งจกมันไม่กลัวหนูไง แล้วพอจิ้งจกมันไม่กลัวหนูแล้วถ้ามันเข้า
ทำไมจิ้งจกที่
ถ้ามันวิ่งเข้าหาหนูอีก
จิ้งจกที่บ้านพี่มันก็หนีคนตลอดนะ มีแต่แมงสาบแต่ที่วิ่งเข้าหา
มันวิ่งเข้าหาหนู มาแมงสาบไม่กลัวแมงสาบ
คนที่
สามารถอยู่ได้
คนที่แกล้งพี่นะก็คือคุณอ้น คุณอ้นณสรัน
เมื่อกี้หนูเจอคุณอ้นด้วยคุณอ้นมางานนี้ด้วย
พี่อ้น อ๋อเขาเอาแมลงสาบมาใส่มาอยู่ตรงหน้าพี่
เขานิสัยไม่ดีเขาแกล้งทุกคน
นิสัยแบบนี้เราไม่น่าจะเรียกว่าพี่
อ้าวเรียกได้เลยเหรอ
เรียกได้เรียกไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับเองไอ้อ้นเรียกไอ้อ้นไปเลยทีหลังเจอหน้า
ได้เหรอได้ได้ได้เดี๋ยวหนูจะแบบเรียกพี่อ้นค่ะแล้วเดี๋ยว ขออ๋อพี่อ่านให้เรียกค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ขายขายได้ยังครับเสื้อ
อยากออกมา ได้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 เรื่อยๆเลย
มันเป็นคือบูธคืออะไรมันเหมือนเขาเชิญนักแสดงศิลปินอย่างนี้ไปออกอะครับ
อุ้ย
อุ้ยตก ตกใจ
ไม่ใจอ่ะ อุ้ยมีแต่คนรักเห็นปะล่ะโหงงมาก
ทำไมเหรอ
สะดุ้งเลย เปล่ามีพี่มาแก้มาตบโต๊ะ
คืออะไร
อันแต่สดอยู่หนูไม่เห็น
อ๋อ
ว่าใครมาตบโต๊ะหนูตกใจ
นี่มีแต่คนบอกแมลงสาบ
ที่หนูตกใจเพราะใจหนูมีแค่นี้
อือหือ แล้วและและและใจที่มีแค่นี้มีคนดูแลยังครับ
ไม่มี ดูแลตัวเอง
ยังไม่มีอะไรอัปเดตพี่ใช่ไหม
ไม่มี หนูอัปเดตที่ล่าสุด
ชื่ออัครพัฒน์ครับ นี่เขาถามว่าเจ้าสาวจำเลยใกล้จบหรือยัง
ได้แล้วค่ะถามได้นะคะ
โอ้ขายดีเว้ยขายดีเว้ยใครอยากจะไปอุดหนุนน้องจริงๆก็ไปได้นะฮะที่มาบุญครอง ชั้นชั้นชั้นล่างเลยใช่ไหม กำลังขายเลย เขาบอกว่าอดหลับอดนอนเพื่อดูเจ้าสาวจำเลยอ๋อดูดูฮาน่าเขาบอก
อดหลับอดนอนอะไร เฮ้ยเรามีถึงแค่สี่ทุ่มครึ่งเอง
โอ้ยมีคนบอกอยากไปซื้อเสื้อผ้าชิงชิงนะแต่ไกล
แค่เนี้ย
ส่งได้เปล่าส่งแบบส่งแบบพวกเคอรี่ส่งอะไรอย่างเงี้ย ส่งเคอรี่ส่งอะไร
พี่ชิงชิงขายเสื้อผ้ากี่วัน
ขายกี่วัน
ขายสามวันคุณพี่ขายถึงวันอาทิตย์
ตอนนี้ลูกค้ากำลังแน่นนะพี่จริงๆกำลังขายของอยู่นะฮะ แล้วเราแล้วเราแบบไลฟ์สดขายไหม
อุ้ยหนูหนูหนูไม่มั่นใจอะดิ
เฮ้ยแต่พี่ว่าทำได้นะแบบเพราะว่าแบบสไตล์ที่ชิงมีอ่ะคนก็แบบพวกวัยรุ่นใส่กันอะไรเงี้ย แนวแบบหวานๆมินิมอล
ตัวนี้ร้อยหนึ่งค่ะตัวนั้นร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งค่ะตัวนั้นร้อยห้าสิบ อยากซื้อค่ะอยากซื้อเสื้อเหรอคะ หรือว่าอยากซื้อเรา
คือไง
น้องฟ้าน้องฟ้าน้องน้องที่สนิทกัน
อ๋อนี่เขาบอกว่าเจ้าสาวจำจำเลยฉากจอมซื้อสร้อยข้อมือ
ซื้อ
ให้ถึงจอมนี่คือใครอ่ะ
จอมโพบฟีฟ่า
อืมฟีฟ่าเหรอ
พี่อ่านเรามานี่ดีกว่าเรามาพูดถึง ทานตะวันสีเพลิง
ยังมีคนจำได้อยู่อีกเหรอ
ที่เราเล่นด้วยกันไหนมีใครดูบ้าง
มีคนจำได้ไหมครับที่ผมเล่นกับชิงชิงเรื่องทานตะวันสีเพลิง มีคนบอกอยากดูคุ้งเสน่หาที่เล่นกับคุณบริวหรือเปล่าคุ้งเสน่หา
คุ้งเสน่หา เดี๋ยวก็มาเลวเลย
เฮ้ยมีคนบอกขอดูร้านอื่นหน่อยค่ะ
อะไรนะ
<laughs> มีคนบอกขอดูร้านอื่นหน่อยค่ะ คุณฟ้าคุณฟ้า
เว้ย อ๋อตอนนี้ขายสาม ตัวนี้จะสามร้อยบาท
เฮ้ยมีแต่คนจำได้ด้วยจำคุณวีรุธกับคุณทานตะวันได้ไหมครับ
ทำไมหนูไม่เห็น ความคิดเห็น
ไม่ หรอไปปิดไว้หรือเปล่าหรือว่าความความเห็นมันขึ้นของพี่ป่ะใช่ของพี่ป่ะหรือไง
เพราะหนูไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ อันนี้ใส่แล้วค่ะอันนี้มือสองค่ะ
หรอ ตอนนี้น้องชิงชิงกำลังวุ่นเรื่องขายของอยู่นะฮะคนมาซื้อเยอะเลย เขาบอกว่าทานตะวันสีเพลิงจำได้ละครของพี่กบ เฮ้ยมีแต่คนจำได้อ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
สนุกไหม
ปีที่แล้วปะ
เว้ย มีคนมาร้องเพลงด้วย
อ๋องาน งานนี้ที่ที่มิ้นท์กับพี่โอ๊ตไปด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่เขามีประมูลของมุกดาปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วเราไม่ประมูลของเขาเหรอ
แต่เดี๋ยวหนูอาจจะไม่ได้ยินพี่แล้วนะได้เดี๋ยวหนูไปก่อน หนูไม่ได้ยินแล้ว
โอเคขายดีๆนะครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย